ค่ะ เข้ามาใกล้ๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะคว้านนี่เลย คว้านมะยงชิดให้ดูนะคะ วิธีคว้านมะยงชิดก็ไม่ได้ยากอะไรเลย คล้ายกันกับการคว้านเงาะหรือคว้านลำไยนะคะอ่ะ โฟกัสมาได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ล้างแล้วก็ต้องปอกก่อนนะคะ มะยงชิดนะคะ ลูกใหญ่เนี่ยมันน่าคว้านมากๆเลย เพราะว่าเนื้อมันเยอะไงคะ แล้วมันจะอร่อยมาก จริงๆแล้วบางคนก็เอาไปแช่อิ่มนะคะ แต่ดิฉันว่ากินสดมันอร่อยกว่าเนาะ รับรองนะคะว่ามันอร่อยมากๆเลย ถ้าเราตั้งใจ ค่อยๆคว้านเนาะ ไม่ต้องรีบ เอาละค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ใช้ มีดคว้านนะคะ อุ้มด้วย ใช้นิ้วมือเราอุ้มด้วย ไม่ให้ ไม่ให้มันลึกไปโดนนิ้วมือเรานะคะ ถ้าเราไม่อุ้มไว้เดี๋ยวมีดมันจะโดนนิ้วมือเรานะคะ เอาละค่ะ ข้างนี้ด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดันเนื้อออกค่ะ นี่เลยค่ะ สวยไหมน่ากินไหมล่ะ อ่ะ มาถ่ายรูปเดียวหน่อย <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะผ่านะคะ อ่า นี่นะคะ ผ่าเลย มีการสต็อปไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่มั่นใจว่าไอ้นี่หรือเปล่า นี่นะคะ แล้วก็ นี่ ถ้าเกิดว่าเราเป็นห่วงเม็ดที่เนื้อนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ เข้าปากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเม็ดที่เนื้อ เอาค่ะคุณแอน เอาค่ะคุณเกด เอาค่ะคุณเกด กินไปเลยค่ะ นี่เลยนะคะ อร่อยมาก โอเค บ๊ายบาย